เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Honda City ครับปี 2004 สวยใสเดิมบางเลย มีสเกิร์ตล่างรอบคัน กับราคาถูกๆอีกเช่นเคย 68,000 บาทเท่านั้นเอง เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ รถสวยเครื่องดีเงียบ เกียร์ธรรมดาไม่ต้องกลัวเกียร์พังครับ ไม่ต้องกลัวมีปัญหาเรื่องเกียร์ ภายในสะอาดเบาะหนังกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ล้ออะไหล่แม่แรงก็มีให้ครบๆนะครับ น้ำมันเครื่องเจ้าของก็เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ใช้ได้อีกยาว แบตเตอรี่ก็ใหม่ครับ ภายในสะอาดเบาะหนังเกียร์ธรรมดาครับกระจกไฟฟ้า สวยๆสะอาดพร้อมใช้ 68,000 บาทเท่านั้นเองสุดคุ้ม พิกัดดูรถอยู่ขอนแก่นนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อน เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ภาษี 67 นะครับ ใช้ยาวๆเป็นปีหน้าครับ เครื่องสะอาด ห้องเครื่องการซ้ายขวา ไม่มีรอยชนครับ หน้าเดิมหลังเดิม ยางอะไหล่มีให้ บอดี้สวยไม่มีรอยชน สนใจสามารถสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ